สวัสดีครับ ช่างปอมอทุมครับ เป็นเจ้าของร้าน PP Racing Shop ครับ ร้านอยู่ตลาดบ้านกลางมาร์เก็ตครับ ใกล้กับตลาดพูนทรัพย์ อันนี้ Yamaha NMAX 155 cc ครับ รถปี 2018 ครับผม ตัวก็จะประมาณนี้ครับ เครื่องคันนี้ก็จะเป็น ลูก 64 มิลชัก 5 มิลนะครับ ก็ ชัก 5 มิลเป็นก้านฟอนนะครับ ส่วนฝาสูบวาล์ว21 19 ครับผม แล้วก็ ตัวลิ้นเร่งเป็นของ X-Max 300 นะครับล้วง 41 มิลครับผม เป็นท่อกรองดูดสดขึ้น U-box อันนี้ครับ แล้วก็ ชุด คลัตช์ทองแดงชาม แล้วก็เป็นเฟืองท้าย 18 32 ครับผมอันนี้ ดันโลสไตล์ดันโลนิดหน่อย ท่อเป็นท่อผ่าหมกครับผม เสียงไม่ดัง แนวใช้งานครับ แนวขับทางไกลได้ ดันโลได้นะครับ วิ่งใช้งานปกติได้ เน้นทนทาน เที่ยวต่างจังหวัดได้สบายครับ สเต็ปนี้
ปั๊มได้เปลี่ยนไหมครับ ปั๊มติ๊กครับ
ปั๊มติ๊กเป็น 4.2 บาร์ครับ เป็นปั๊มแต่งเรียบร้อยครับผม
กล่องไฟตัวนี้มีการโมนไหมครับ
ยัง มีจูนครับ แต่ว่าตอนนี้เครื่องเพิ่งเสร็จครับผม ตอนนี้เพิ่ง ทำเครื่องสมบูรณ์ก็เดี๋ยวต่อไปก็จูนกล่องเก็บรายละเอียดครับผม ตอนนี้ test คร่าวๆแล้วก็มี100เกือบ170แล้ว
เท่าไหร่นะครับ
เกือบ170ครับผม
วิ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นล้อ Excel ครับผม ล้อ Excel ที่ลวดชุบ เป็นโตนะครับอันนี้คือดุมแท้ ดุมแท้นะครับไม่ใช่ดุมสร้าง เป็นโช้ค YSS Nuvo นะครับเตี้ยๆนิดนึง ส่วน ปั๊มนะครับปั๊ม ดัมโบ้ครับผมตัวนี้ ครับปั๊มหน้าก็เป็น C-Pod ครับสายเอิญ แท้ทั้งหมดครับ ล้อมาเป็นปั๊มบน
ปั๊มบนของอะไรครับ
ดัมโบ้ครับ ซ้ายขวาแท้หมด ปกติก็ทำรถทั่วไปครับรถใช้งานด้วยรถแต่งด้วยนะครับแล้วก็ ทำรถแข่งที่ประเทศไทยด้วยแล้วก็ ฟิลิปปินส์ด้วยครับผม ทำแข่งที่ฟิลิปปินส์ด้วย ประมาณนี้
ปกติส่งฟิลิปปินส์ยังไงครับ
ส่งเครื่องส่งไปแต่เครื่องครับผม
ส่งไปยังไงครับ
เครื่องบินครับผม
ไม่ใช่เรือใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
โอเคปกติ ผ่านทางไหนครับผ่านทางนี่
มิสเตอร์โลแกนครับผม
ดร.โลแกนครับแนะนำตัวหน่อยครับ
นี่ครับชื่อโลแกนครับผม ก็ ทำอยู่กับช่างปอช่วยดูแลเรื่องลูกค้าต่างประเทศก็เวลามีลูกค้าติดต่อมาก็จะช่วยคุยสารงานเรื่องส่งเครื่องไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์ไปแข่งที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนมากแข่งสนามยังไงครับ
สนามประเทศเขาก็จะไม่เหมือนบ้านเรานะครับบ้านเราจะเป็นสนามมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ที่บ้านเขาส่วนมากจะเป็นการปิดถนนโดยขอใช้พื้นที่ในต่างจังหวัดในพวกต่างที่แล้วก็จะเอามาปิด barrier จัดเป็นสนามเลยครับแล้วก็จะมีวิ่งไฟ วิ่งอยู่201เมตรอย่างเดียวครับผมตอนนี้
ส่วนมากปกติทำรถ อะไรบ้างครับ
ฟิลิปปินส์ก็จะมีการแข่งขันบ้านเขาถ้ารถดังที่สุดก็จะเป็น Raider ซึ่ง Raider บ้านเขาจะเป็นรถที่ขายดีที่สุดในตลาดบ้านเขา ซึ่งเขาจะโมโดยว่าเปลี่ยนแค่ cam แล้วก็โมพวกเกียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกเท่าเดิมนะครับ
ปกติ ช่างปอจะเป็นคนทำตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
แล้วนอกจากเรนเดอร์มีอะไรครับพวกรถใหม่ๆมีอะไรครับ
ก็จะมีที่ช่างปอทำไปจะมี Aerox N Max นี่แหละครับต่อไป
ส่วนมากแล้วผลเป็นไงบ้างครับ
ก็ที่ไปมาล่าสุดก็ได้ที่หนึ่งของรอบเลยครับ
โอ้ ได้ที่หนึ่งได้รางวัลเงินรางวัลใช่ไหมครับ
ไม่ครับ <laughs> ได้แค่ชื่อเสียงอย่างเดียวครับ
ได้ชื่อเสียงเดียวไปเพื่อหางานครับผม
อ๋อ
ไปเพื่อหางานมากกว่าไปสร้างผลงานอะไรเงี้ยถ้าเรามีชื่อเสียงหรือว่า มีผลงานอะไรเงี้ยคนก็จะซื้อของกับเราประมาณนี้เราไม่ได้ไปเพื่อหวังเงินรางวัล
ปกติชุดหนึ่งช่างปอทำราคาเท่าไหร่ครับประมาณตัวนี้
อย่างเครื่องตัวนี้มีประมาณ25,000ครับ20,000 ถึง25,000ขับเดิมๆเข้ามาจอดได้เลยครับ
20,000
จัดให้ครบหมดทุกอย่าง
ก็คือมาที่นี่ที่เดียวจบนะครับ
จบทุกอย่างครับ จบทุกอย่าง
บอกแฟนเพจหน่อยดีครับว่ารับรถอะไรบ้างครับ อธิบายให้แฟนเพจ
ทุกรุ่นครับทุกรุ่นครับทำทุกรุ่น
เข้าใจหน่อยครับ
แต่ว่าหลักๆเลยจะเป็น N Max Aerox ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับแล้วก็ ทางเพจ Facebook นะครับ PP Racing Shop นะครับ ขายอะไรพวก N Max Aerox อะไรเครื่องอะไรเดิมอะไรแต่งนะครับแล้วก็ เร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้ก็จะทำแข่งที่ประเทศไทยด้วยนะครับเป็นทางตรงนะครับก็มีทางข้างหลังนี้ ทางข้างหลังผมนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว เร็วๆนี้นะครับ
มีเบอร์โทรไหมครับ
095ครับ237 6136ครับผม
โอเคสุดท้ายนี้ ฝากขอบคุณช่างปอแล้วก็ โลแกนด้วยครับแห่งฟิลิปปินส์ครับโอเคครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไม่ครับสวัสดีครับ